โดยรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้สั่งศอบต.ให้เร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในมีการห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะที่ช่วยปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่อส.ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีขณะเกิดเหตุร้อยอส.อำเภอปานาเระจัดกำลังทำการลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งนะคะพบการแขวนป้ายผ้าและวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่เมื่อมาถึงได้เกิดเหตุนะคะระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัส1รายอีกทั้งมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก12รายและเกิดเหตุระเบิดบริเวณเสาไฟฟ้าบ้านคือเตหมู่9ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายและเสียชีวิต1รายเป็นเจ้าหน้าที่ติดตั้งอินเทอร์เน็ตทีบอร์ดแบนด์ค่ะ
ในการนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีได้ส่งความห่วงใยแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมทั้งสั่งการให้สบต.เร่งเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บนายสมศักดิ์กล่าวว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งการให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือศอบต.เร่งเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วและถึงแม้เวลานี้สถิติการก่อเหตุจะลดลงก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันอย่างเต็มที่
สำหรับความก้าวหน้าในการช่วยเหลือเยียวยาเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่อส.ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอปานาเรสศอบต.โดยจังหวัดปัตตานีค่ะได้ลงพื้นที่เยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือกรณีบาดเจ็บเบื้องต้นขั้นต่ำเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทขณะพักรักษาตัวในโรงพยาบาลให้แก่นายหมู่ใหญ่อานนท์ทองเตะและจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมตามเอกสารรับรองแพทย์ระบุระดับความรุนแรงบาดแผลรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆตามหลักเกณฑ์ในส่วนที่ผู้บาดเจ็บเล็กน้อยและผู้บาดเจ็บที่ไม่ได้พักรักษาตัวในโรงพยาบาลศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาอำเภอปานาเระอยู่ระหว่างดำเนินการรวบรวมเอกสารและใบรับรองแพทย์เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ต่อไปค่ะ